สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่ปูครัวบ้านซัดพาเข้าครัวค่ะ วันนี้จะพาทำผัดเผ็ดเนื้อค่ะ แม่ปูเลือกใช้เป็นเนื้อติดมันนะคะ เรามาดูวัตถุดิบกันนะคะ แม่ปูก็หั่นชิ้นตามใจชอบนะคะทุกคน ล้างทำความสะอาดพักสะเด็ดน้ำไว้เรียบร้อยนะคะ พริกแกงเผ็ดค่ะ เป็นพริกแกงเผ็ดนะคะ หรือว่าคนใต้ก็จะเรียกเครื่องแกงนะคะ เครื่องแกงเป็ดนะคะ เป็ดหมากเป็ดหน่อยตามใจชอบนะคะ ใบมะกรูดค่ะไว้โรยหน้านะคะทุกคน วันนี้แม่ปูก็จะใส่ผักมะเขือค่ะ แม่ปูก็หั่นแช่น้ำไว้นะคะทุกคน ไม่ใช่หั่นสิปอกแช่ปาดหัวแช่น้ำไว้นะคะ ยังไม่ได้หั่นนะคะ เพราะว่ากลัวมันดำค่ะ เดี๋ยวเราก็หั่นตอนที่เราใส่นะคะ มาเป็นมะเขือกับถั่วฝักยาวนะคะ วันนี้ วัตถุดิบก็ตามนี้นะคะ ปรุงรสด้วยเกลือน้ำตาลชูรสนะคะทุกคน ไปค่ะ เราไปเข้าครัวดูวิธีทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันเลยนะคะทุกคน น้ำมันร้อนใส่พริกแกงลงไปเลยค่ะ เป็นพริกแกงเผ็ดพริกแกงใต้นะคะ แม่ปูใส่กะปิด้วยนะคะ นิดนึงนะคะ เราจะไม่ใส่กะปิเยอะนะคะ ถ้าเป็นเมนูผัดเผ็ด ถ้าไม่ใช่เมนูแกงเราจะใส่กะปิไม่เยอะนะคะ ทุกคนใส่กะปินิดเดียวนะ หรือบางคนจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ ทุกคน ผัดเครื่องแกงให้หอมก่อนนะคะ เติมน้ำได้เลยค่ะ แม่ปูก็จะใส่มะเขือนะคะ หั่นตามใจชอบนะคะทุกคน แม่ปูก็จะหั่นแบบนี้นะคะ เมนูนี้มีน้องคนหนึ่งขอมานะคะ <coughs> บอกว่าเมนูผัดเผ็ดแม่ปูผัดเผ็ดเนื้อมักใส่มะเขือให้หน่อย แม่ปูก็จัดให้แล้วนะคะ ถั่วเราก็ใส่ทีหลังนะคะ เพราะว่าถั่วมันสุกง่ายนะคะแม่ปู ชอบให้ถั่วมันกรอบๆนะคะ มะเขือมันสุกยากเราก็ใส่มะเขือก่อนนะคะทุกคน ถึงตอนนี้เราก็ ปรุงรสได้เลยนะคะ ก่อนที่เราจะปรุงเราก็ชิมก่อนนะคะ เพราะว่าพริกแกงมันมี สำเร็จรูปนะคะ ก็ใส่มาครบทุกอย่างเลยนะคะ มีเกลือแล้วจะชิมก่อนนะคะ เติมเกลือได้เลยค่ะ ปรุงรสได้ตามใจชอบเลยนะคะ แม่ปูก็จะเติมเกลือนิดนึง น้ำตาลค่ะ ชูรสค่ะ เรียบร้อยค่ะ รอมะเขือสุกนะคะ ทุกคน มะเขือสุกเราก็ใส่เนื้อได้เลยนะคะ เราจะไม่แกงกับเนื้อนานนะคะ เดี๋ยวเนื้อมันเหนียวนะคะ เนื้อเป็นเมนูที่แกงนานไม่ได้นะคะ แกงนานแล้วเนื้อจะเหนียวเลยค่ะ แม่ปูก็จะชิมอีกรอบนะคะ รสชาติก็คือได้แล้วนะคะเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้นะคะ ใส่เนื้อลงไปเลยค่ะ ก็จะใส่ถั่วไปเลยนะคะ เราก็รอผัดอีกนิดหน่อยก็ได้แล้วนะคะแม่ปูก็จะใส่ใบมะกรูดไปเลยนะคะ วันนี้ก็จะใช้แบบฉีกลงไปนะคะ ใส่ใบมะกรูดตามใจชอบนะคะทุกคน หรือว่าถ้าใครจะสะดวกแบบหั่นฝอยก็ได้นะคะ วันนี้แม่ปูขอใช้แบบฉีกลงไปค่ะ รอเดือดอีกนิดก็ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะผัดเผ็ดเนื้อผัดเผ็ดเนื้อใส่มะเขือกับถั่วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะน่ารับประทานไหมคะทุกคน ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะแม่ปูก็ฝากช่องแม่ปูครัวบ้านซัดด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณทุกๆคนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ